สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอธิการจุนนันโท นิติกรปฏิบัติการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง วันนี้รับหน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ในระหว่างวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ค่ะ นางสาวอธิการจุนนันโท นิติกรปฏิบัติการได้รับมอบหมายให้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพัทลุงและภาคีเครือข่าย เข้าตรวจคัดกรองหาสารเสพติดในพนักงาน และบรรยายความรู้ฝึกอบรมพนักงาน เพื่อต่อต้านยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ให้กับพนักงานของบริษัทกิจการร่วมค้า P&A จำกัด ตำบลลำปำ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง มีลูกจ้างที่เข้าร่วมจำนวน 52 คน เพื่อดำเนินการจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการประจำปีงบประมาณ 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงมอบหมายให้นางสาวอธิการจุนนันโท นิติกรปฏิบัติการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยการนำตัวแทนจากสถานประกอบกิจการจำนวน 12 แห่ง มีผู้เข้าร่วมจำนวน 31 คน เข้าศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จำนวน 2 แห่งได้แก่ 1. สุพิษฟาร์ม ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 และ 2. ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 รวมทั้งเข้าดำเนินกิจกรรมโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ กิจการร่วมค้า P&A จำกัด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วย 10 ตำรวจเอกสุวิทย์กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแรงงานนอกระบบ กลุ่มตกแต่งกระเป๋ากระจูด บ้านหยีใน ตำบลชมวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมสร้างการรับรู้แก่แรงงานนอกระบบ ให้ได้รับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน การเข้าร่วมประชุมของเจ้าหน้าที่ในสำนักงานมีดังนี้ค่ะ 1. สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการ To be Number One จังหวัดพัทลุง ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจในกลุ่มเยาวชนลูกจ้างและประชาชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อีกทั้งยังมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายกู้เกียรติวงศ์ประพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในการประชุม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ 2/2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 และปรึกษาหารือเกี่ยวกับการจัดทำข้อมูลผลการปฏิบัติงาน ตามประเด็นการตรวจราชการ แบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีรอบที่ 1 และการตรวจราชการของหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายภูมาธรรมกุล โดยมีแรงงานจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพัทลุง 3. สิบตำรวจเอกสุวิทย์ กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมเพื่อจัดทำปรับปรุง แผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามความมั่นคงระดับจังหวัด เพื่อเตรียมการจัดทำปรับปรุง แผนรองรับภัยคุกคามด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และเพื่อมุ่งสร้างความพร้อมในระดับพื้นที่ ให้สามารถรองรับต่อปัญหาภัยคุกคามด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพัทลุง 4. สิบตำรวจเอกสุวิทย์ กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดพัทลุงพุทธศักราช 2565 และปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ณ อาคารฝึกอบรมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพัทลุง เพื่อรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นข้อเสนอแนะ แนวทางในการพัฒนากำลังแรงงาน ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ รวมทั้งปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนากำลังแรงงาน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นางวราพรสังขุดนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ 2/2565 ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ Google Meet เพื่อรับทราบสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนน ติดตามการปฏิบัติงาน กำหนดมาตรการ แนวทางการแก้ไขปัญหา ติดตามและสรุปข้อมูล เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาและลดอุบัติเหตุทางถนน 6. นางวันดีทองสง เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการสัมมนาระหว่างประเทศ ให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่กลุ่มเปราะบางในภูมิภาคอาเซียน ภายใต้หัวข้อ การให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่พลเมืองอาเซียน แลกเปลี่ยนประสบการณ์และต้นแบบที่ดีจากประเทศสมาชิกอาเซียน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี Best Practice เกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่พลเมืองอาเซียน ในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน 7. นางวันดีทองสง เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมอบรมโครงการ เสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการรุ่นที่ 4 รูปแบบออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อให้แรงงานมีความรู้ความเข้าใจในสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย และเคารพต่อกฎระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ซึ่งนำไปสู่การมีแรงงานสัมพันธ์ที่ดี ร่วมกันในสถานประกอบกิจการ ตลอดจนเสริมสร้างทัศนคติ ให้แรงงานมีวินัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ ตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงาน มีความขยันซื่อสัตย์ภักดีต่อองค์กร และส่งเสริมให้แรงงานสามารถปรับพฤติกรรม สร้างความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานครอบครัว 8. นายอนุพงษ์ชุมแก้ว เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมโครงการ สร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพื่อส่งเสริมธรรมาภิบาลหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ และการเฝ้าระวังป้องกันการทุจริตเชิงรุกร่วมกับสำนักงาน ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในหน่วยงานภาครัฐ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายวินสิทธิเชน เป็นประธานในการเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมกาบบัวชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดพัทลุง นางสาวรัชประภาชูช่อ นักวิชาการแรงงาน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมประชาพิจารณ์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นร่างแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย ระหว่างปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2570 ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook DGA Thailand เนื่องจากแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย ระหว่างปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 กำลังจะสิ้นสุดลงตามกรอบระยะเวลา และเพื่อให้การดำเนินการมีความต่อเนื่อง สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์กรมหาชน จึงได้ประชุมประชาพิจารณ์ดังกล่าวขึ้น 10 นางสาวรัชประภาชูช่อ นักวิชาการแรงงาน ประชุมหารือการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ปีพุทธศักราช 2559 ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับชาติ และการรวบรวมข้อมูลตัวชี้วัดภายใต้ยุทธศาสตร์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการกำกับติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ทั้งในระดับประเทศและระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงได้ให้บริการประชาชนดังนี้ 1. ดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างใช้หลักแรงงานสัมพันธ์ในการเจรจา 2. ดำเนินการรับคำร้องคร.7 จำนวน 1 ราย กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง 3. รับคำร้องคร.7 กรณีเงินประกันการทำงาน 4. ดำเนินการถอนคำร้องคร.7 ให้กับลูกจ้าง โดยได้รับการประสานงานจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 5. ให้คำปรึกษาลูกจ้าง เรื่องการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ปีพุทธศักราช 2541 ค่ะ สำหรับวันนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงก็ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของสำนักงานด้านล่างนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ